สวัสดีเจ้ากุคน มาปะกันแหมแล้ว นี่กุคน ปู่มาปะเห็ดสมองเจ้า เตื้อแรกเลยนี่ โอ้โห ฮั่น หลายดอกเลยเจ้ากุคน นี่ ปู่บะเก็บเนอะเจ้า ในหนังสือเอ่อทางบ้านปู่มันเป็น เห็ดพิษเจ้า สาก็บ่ฮื้อเก็บเจ้า หลายดอกปู่จะถ่ายให้พ่อเจ้านี่ เตื้อแรกปีแรกเลยเจ้าตี้ ปะเห็ดชนิดนี้ อันนี้เท่าแล้วเจ้าหงายเงิบเลย หลายดอกเจ้าตัดนี่ ปู่ก็บ่เคยกินนะเจ้าเนาะ เพิ่งจะปะนี่ เน่าเจ้าหอยเน่าพะกะ อันนี้เจ้า เออแดด ตัดนี่สามดอกเจ้ากุคน นี่ สองดอกน้อยๆเจ้า นี่ ตัดนี่แหม อันนี้เน่าแล้ว หลายดอกเลยเนาะกุคนเนาะ นี่ โอ้สมาร์ทเจ้า นี่ พอหอยมันเน่ากะ ตัดนี่ก็เน่าเจ้า โอ้ ฮะ ฮั่น โอ้ โอ้สุมาเตอเจ้า เดี๋ยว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 ขออนุญาตเจ้า มันอยู่ใต้เหอะ นี่ พอดอกนี่รู้โอ้โหอย่างงาม อืมผักกูดตัดนี่เจ้า บัดได้มาเนาะหลายวันเลย ขึ้นสูงหมดแล้วเจ้าพอกะ เสียดาย มันโตเวยเนาะเจ้าเนาะ ถ้าเฮาบ่ได้มาเก็บอ่ะ ป้อลูกเขาย่าหยัง <laughs> อะหยังลูก <laughs> ปูพามาชมตัดนี่เจ้า ขึ้นสูงหมดแล้วเจ้า โอ้ยเสียดาย เขากะ เนี่ย มันนี่สองหนุ่มเข้ามาโตยเจ้า ตัดนี่เจ้า งามนะเจ้าเนาะ เต็มไปหมดเจ้าพ่อกะ เดี๋ยวปะกันใหม่เจ้า สวัสดีเจ้า